นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
กินดีอยู่ดีก็ให้มีโชค ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัย นอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้ จะทำอะไรให้เจริญเจริญ
เรียกง่ายใช้คล่อง พร้อมพัฒนา โปรดเลือกนายพานุโมกขกุล น้องถัง โปรดกา เบอร์2เบอร์2เบอร์ 2 2
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้อง ชาวหมู่9บ้านกือแลมะที่เคารพรักทุกท่าน วันพุธที่ 6 ธันวาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ 9 บ้านกือแลมะ โปรดออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง โปรดเลือกนายพานุโมกขกุล น้องถัง โปรดกา เบอร์2เบอร์2เบอร์2 2 2
กินดีอยู่ดีก็ให้มีโชค ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัย นอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้ จะทำอะไรให้เจริญเจริญ
โปรดเลือกนายพานุโมกขกุล น้องถัง โปรดกา เบอร์2เบอร์2เบอร์2 2 2 กลุ่มหมู่9ร่วมใจ เข้าถึงง่าย พึ่งพาได้ พร้อมบริการ ลุยงาน ลงพื้นที่ ทำงานจริง ลูกหลานชาวหมู่9ขอโอกาสทำงาน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
เพื่อทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงให้ท่าน พร้อมพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีกว่า นายพานุโมกขกุล หรือถัง ผู้สมัครผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9 บ้านกือแลมะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี อุตสาหกรรมศาสตร์บัณฑิต เทคโนโลยีโยธา ลูกหลานชาวหมู่ 9 ขอโอกาสทำงาน พร้อมทำหน้าที่พัฒนาหมู่ 9 บ้านกือแลมะให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทาง พันธกิจ3ลอลงมือทำ ลงพื้นที่ ลุยทุกอุปสรรค มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อส่วนรวมเป็นที่ตั้ง รู้งาน รู้พื้นที่ รู้ปัญหา อาสารับใช้ พร้อมทำงานทันที มีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไข เลือกผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9 โปรดเลือกนายพานุโมกขกุล น้องถัง โปรดกา เบอร์2เบอร์2เบอร์2 2
กินดีอยู่ดีก็ให้มีโชค ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัย นอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้ จะทำอะไรให้เจริญเจริญ
โปรดเลือกนายพานุโมกขกุล น้องถัง โปรดกา เบอร์2เบอร์2เบอร์2 2 2 ทำงานติดดิน รู้งาน รู้หน้าที่ รู้พื้นที่ มีประสบการณ์ บริหารงานเป็น เน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง พร้อมสานต่อทุกการพัฒนาเพื่อสร้างหมู่ที่ 9 ให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทาง รู้งาน รู้พื้นที่ รู้ปัญหา ใจถึงพึ่งพาได้แน่นอน โปรดเลือกนายพานุโมกขกุล น้องถัง โปรดกา เบอร์2เบอร์2 เบอร์ 2 2
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetit.com
อย่าลืมวันพุธที่ 6 ธันวาคม 2566 นี้ อยากเห็นการทำงานที่ดีเป็นระบบอยากได้คนทำงาน โปรดไว้วางใจและช่วยกันสนับสนุนเลือกนายพานุโมกขกุล น้องถัง เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9 โปรดกาเบอร์2เบอร์2เบอร์2 2 2 นายพานุโมกขกุล น้องถัง เป็นคนดี มีความรู้ความสามารถ ขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้อง เป็นปากเป็นเสียงให้ท่าน พร้อมทำงานทันที มีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไข เลือกผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9 โปรดเลือกนายพานุโมกขกุล น้องถัง โปรดกา เบอร์2เบอร์2เบอร์2 2 2 เรียกง่ายใช้คล่อง พร้อมพัฒนาวันพุธที่ 6 ธันวาคม ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา เข้าคูหากา เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 2 2 แล้วท่านจะไม่ผิดหวัง
ดีโชคดีและเจริญเจริญ กินดีอยู่ดีขอให้มีโชค ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัย นอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้ จะทำอะไรให้เจริญเจริญ